สวัสดีครับ ผมนายวชิรวิทย์ เวณุโกเศศ ตำแหน่งครู โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย ขอนำเสนอผลงาน การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ ทักษะศตวรรษที่ 21 กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชื่อผลงาน การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้สู่ทักษะศตวรรษที่ 21 เรื่อง การเคลื่อนที่แนวเส้นตรง โดยใช้แนวคิดสเต็มศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R 8C รายวิชา ฟิสิกส์ 1 รหัสวิชา ว31201 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม ตอนที่ 1 การวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา สู่การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ทำการศึกษา วิสัยทัศน์ หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม จุดมุ่งหมาย สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นำโครงสร้างรายวิชา กลุ่มสาระที่รับผิดชอบ จากหลักสูตรสถานศึกษา มาวางแผนออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ทักษะศตวรรษที่ 21 จากภาพ ผลการเรียนรู้ ผู้เรียนได้อะไร ผู้เรียนทำอะไรได้ สู่หน่วยการเรียนรู้ที่ออกแบบ ประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 วิเคราะห์ผลการเรียนรู้ นำมากำหนดเป็นชื่อหน่วยการเรียนรู้ การเคลื่อนที่แนวตรง มี 7 แผนการเรียนรู้ คือ หน่วยการเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนที่แนวตรง 7 แผน รวมเวลา 20 ชั่วโมง แผนที่ 1 ปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ แผนที่ 2 เครื่องเคาะสัญญาณเวลา แผนที่ 3 ความเร่ง แผนที่ 4 กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณต่างๆ ของการเคลื่อนที่แนวตรง แผนที่ 5 การเคลื่อนที่ของวัตถุกรณีความเร่งคงตัว แผนที่ 6 วัตถุตกแบบอิสระด้วยความเร่งคงตัว แผนที่ 7 ความเร็วสัมผัส ตอนที่ 2 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ในการออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ ผู้สอนได้มีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จ เมื่อผู้เรียนเรียนจบหน่วยการเรียนรู้ มีการระบุจำนวนตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ สาระสำคัญ ความคิดรวบยอด มีความง่ายและความยาก มีการกำหนดสาระการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับผลการเรียนรู้ มีการกำหนดความรู้ ทักษะกระบวนการ คุณลักษณะของผู้เรียนในหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับผลการเรียนรู้ และนำกระบวนการการเรียนรู้ที่ได้นำมาทำให้ผู้เรียนบรรลุมาตรฐานการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตอนที่ 3 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ต้องคำนึงถึง 1. ผลการเรียนรู้ 2. จุดประสงค์การเรียนรู้ 3. สาระการเรียนรู้ 4. สาระสำคัญและความคิดรวบยอด 5. สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 6. กิจกรรมการเรียนรู้ ผู้สอนเลือกใช้รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ประกอบด้วย 5 ขั้นตอน 1. ขั้นกระตุ้นความสนใจ 2. ขั้นสำรวจค้นหา 3. ขั้นอธิบายความรู้ 4. ขั้นขยายขั้นความเข้าใจ 5. ขั้นตรวจสอบผล 7. การวัดและประเมินผล วัดจากใบงาน ผลงานที่นำเสนอ แบบสังเกตพฤติกรรม การทำรายงานบุคคล แบบสังเกตพฤติกรรม การทำงานกลุ่ม แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และแบบประเมินทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เมื่อผู้สอนวางแผนออกแบบการจัดการเรียนรู้ รวมถึงกำหนดรูปแบบการเรียนการสอนไว้เรียบร้อยแล้ว จึงนำเทคนิควิธีการสอน วิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และสื่อการเรียนรู้ ไปลงมือการจัดการเรียนการสอน ซึ่งจะนำผู้เรียนไปสู่การสร้างชิ้นงานหรือภาระงาน ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการและสมรรถนะสำคัญตามธรรมชาติวิชา รวมทั้งคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดที่เป็นเป้าหมายของหน่วยการเรียนรู้